นะคะ ช่วงเนี้ยทุกคนโหยหาแบบอดีตใช่ไหมวันวานที่มีความสุข
เจริญซุปเปอร์ฮิต เป็นภาวะซึมเศร้าหลังเรียนจบนะ อยากอยู่กับเพื่อนใช้ช่วงเวลาสุดท้าย ที่อยู่ในชีวิตมหาลัยกับเพื่อนเนาะพอได้ดู
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับแป้งอีกแล้วนะคะ ช่วงเนี้ยทุกคนโหยหาแบบอดีตใช่ไหมวันวานที่มีความสุขอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็เป็น เอามาให้ดูนะคะว่า story ในคลัง story ของเรานะคะในปี 2019 ก่อนที่จะเจอโควิดนะคะ ว่าชีวิตในวัยเรียนมหาลัยเป็นยังไงบ้าง คิดว่าทุกคนที่เรียนในตอนปีที่เข้าปีหนึ่งตอนปี 59 ก็น่าจะคล้ายๆแป้งเนาะก็ของแป้งในวันที่ 1 มกราปี 2019 นะคะ ก็อยู่ที่เขาดาวที่เดอร์ตี้นะคะ กับเพื่อนนะคะ แล้วเสร็จแล้วชีวิตการเรียนมหาลัยนะคะ ถ้าใครที่อยู่แถวย่านม.กรุงเทพหรือว่าม.รังสิตนะคะ หรือว่าม.ธรรมศาสตร์ก็จะต้องไปร้านคาราโอเกะ ในซอยรังสิตภิรมย์ เนาะ นี่ แล้วช่วงนั้นแหละแบล็คพิงค์กำลังมานะคะทุกคนแล้วก็ร้านเบลอ คิดถึงมาก ต่อมาเป็นซูเปอร์ฮิตกำลังเปิดใหม่ๆเลยนะคะ ก็ไปร่อนไปทั่วเลยจ้ะ ไปยันเกษตรนวมินทร์นะคะ ก็คือบอกเลยว่าซูเปอร์ฮิตคือ กู very good คือแบบดีดีมากนะคะ กลับบ้านนะคะตีหนึ่งกลับหอตีหนึ่งแล้วก็ไปเรียนต่อตอน9 โมงนะคะ ต่อมาเป็น Rooftop แบบไม่มี story ตอนเรียนเลยแทบจะไม่มีเลยแทบจะ ไม่มีกุมภาปี 2019 นะคะ มีงานบอลจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ 73 จะมีความแบบศิษย์เก่าจบไปแล้วกี่ปีก็แบบกลับมาแบบมีความแบบพี่น้องโดยที่แบบเฮ้ยเราไม่รู้จักกันเลยแต่แบบเราเรียนที่เดียวกัน ก็นี่คือสภาพที่แบบคนเบียดมาก เสร็จแล้วนี่งานปล่อยนะคะ เป็นอีกหนึ่งงานที่ทุกคนต้องมา จะมีช่วงเทศกาลแบบช่วงวาเลนไทน์ลอยกระทง พอไปงานปล่อยเสร็จแล้วไง ก็ต้องกินก้ำกึ่ง เป็นเด็กธรรมศาสตร์ค่ะก็จะรู้ดีว่าก้ำกึ่งก็คือที่สุดแล้วเนาะ ถ้าใครยังไม่เคยมานะคะ จบโควิดก็แน่นอนว่าเจอเราที่นั่นแน่นอนนะคะ ไปเรียนเสร็จแล้วไปซูเปอร์ฮิตอีกวันเกิดนี่ เพื่อนไปประมาณ 20 คน ไปดูหนัง อ่ะ ยังได้ดูหนังอยู่เนาะ ปี 2019 นี่ไปเดอร์ตี้จ้ะ เดโมเดอร์ตี้จ้ะ ไปเลี้ยงวันเกิดเพื่อนอีกรอบกับเพื่อนที่โรงเรียนนะคะ ก็ติวหนังสือกับเพื่อนเรียนกับเพื่อนเนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ไปร้านเหล้าอีกแล้วจ้ะ พอประมาณเที่ยงคืนร้านเหล้าเลิกก็ไปกิน ต้มเลือดหมูแถวเชียงรากนะคะ ไป Escape Bangkok นะคะทุกคน ไปอีกแล้วเที่ยวอีกแล้ว เสร็จแล้วไม่พอไปเดอร์ตี้อีก ก็ทำงานไปด้วยนะคะแป้งทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วยนะคะ ไปร้านเหล้าที่รังสิตอีกแล้วจ้าจำไม่ได้ชื่อร้านอะไรแต่ว่าอยู่ในเมืองเอกอะ หลังจากนั้นเที่ยวเยอะม
กแล้วก็ไป Dirty อีกแล้วค่ะไป Dirty เสร็จกินไก่ค่ะ พอไปซูเปอร์ฮิตเสร็จ9 โมงมาเรียนอีกแล้วค่ะ ไป rooftop อีกแล้วอีกวันหนึ่งนะคะ คือตอนนั้นอะมันอาจจะว่างเกินไปจนไม่มีอะไรทำก็ได้นะคะ เราก็เลยแบบ อยู่แต่ร้านเหล้านะคะ แล้วก็ทำงานบ้างเรียนบ้าง ก็คือความเหงา ช่วงเมษาก็1 เมษาเลยจ้ะ เริ่มเลยจ้ะ โซนรังสิต จัดไป พอโซนเลิกกลับมาทำงานต่อ สู้มากปีหนึ่งสู้มากแม่พอเมษา ก็มีงานรับปริญญานะคะ ที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์แล้วเราแบบได้ทุนคณะ นี่คือถึงจะเที่ยวก็เรียนนะ ก็เขาให้ไปเป็นตัวแทนแบบรับเสด็จ ผู้ให้ปริญญาในตอนนั้นนะคะ ไป S2O ไม่พอจ้ะ กูไปพัทยาต่อจ้ะ ที่มันจัดที่การ์ตูนนี้ค่ะก็อ่ะชีวิตวนอย่างเงี้ยทำงานบ้างอยู่กับเพื่อนอยู่หอ ไปกินนี่จ้ะส้มตำซันต้าจ้ะแซ่บไม่ไหวนะจ๊ะพอช่วงสอบอะแป้งจะไปที่ศูนย์การเรียนรู้ ซึ่งตอนนั้นคนจะเต็มมากเวลาใกล้แบบใกล้สอบอะซึ่งแป้งเข้าไปอ่านเนี่ยประมาณ เย็นเย็นไม่แน่ใจแต่ว่าจะออกมาเนี่ยอีกที story ก็คือ ออกมาอีกทีตอนตี 5:30จ้ะอะไรเงี้ยคือเพราะว่าประตูของมอมันจะเปิดตอนตี 5ก็คือรอออกไปเลยจ้ะอีกทีตี 5แล้วก็ไปกินข้าวต้มที่เจปาร์คได้พอดีนะคะบางคนก็อาจจะไปกินไก่ย่างที่ตรงยูสแควร์ใช่ปะพอเปิดเทอมปั๊บ เราก็ฉลองเปิดเทอมอีกรอบจ้ะด้วยการไปก้ำกุ้งไปคอนเสิร์ตที่บิ๊กบาร์บ้างไปข้าวสารบ้างอะไรเงี้ยคือรู้ปะรังสิตกับทองหล่อ หรือว่ารังสิตกับข้าวสารคือใกล้มาก ใกล้มาก คอนเสิร์ตตอนนั้นมิวกำลังดังมากก็ มีที่ซุปเปอร์ฮิตแล้วเราจะพลาดได้ไงถูกไหมก็ไปอีกจ้ะสักพักหนึ่งรู้ตัวอีกทีขึ้นปี 4แล้วจ้ะยิ่งเที่ยวหนักกว่าเดิมเลยเพราะว่าว่างเนาะแล้วก็อยากอยู่กับเพื่อนใช้ช่วงเวลาสุดท้าย ที่อยู่ในชีวิตมหาลัยกับเพื่อนนะเพราะเรารู้ดีว่าแบบ แม่งแบบพอจบแล้วแม่งไม่ได้เจอจริงๆทุกคนแต่เราก็คือเรียนทำงานกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือคิดว่ามันคุ้มอะ มันน่าจดจำจนเราต้องมาดูย้อนดูคลัง story แบบ บ่อยมากอะจริงๆชีวิตคือแบบวนเนี่ยทรงเจริญซุปเปอร์ฮิตก้ำกึ่ง rooftop เนี่ยทรงเจริญเนี่ย งานปล่อยมาถึงงานลอยกระทงงานปล่อยรอบแล้วก็ไปเกาหลีจ้าปลายปีไปเกาหลีตอนคริสต์มาสปลายปีนะคะ ก็แบบ ทุกอย่างที่พูดมาคืออยากทำหมดเลย เราก็ได้จัดวันเกิดอีกรอบหนึ่ง นะ ก็คือกุมภาใช่ปะก่อนที่มีนาเมษาเนี่ยมันจะหนักแล้วก็ล็อกดาวน์แล้วก็ตู้ม จบนะคะทุก อาจจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนมากมากมากเลยนะที่แบบกำลังอยู่ในช่วงนี้นะคือเราตัวเราเองก็หนักเพราะว่าเราก็ดาวน์เหมือนกันเพราะว่าเหมือนแบบ เหมือนพอหลังจากจบอะมันคือไม่แปลกที่ทุกคนจะดาวน์คือหลังจากที่ทุกคนเสพข่าวบวกกับทุกคนเพิ่งจบเนี่ยมันยิ่งดาวน์ไปอีกเพราะว่ามันมี post graduate blue นะคะคือเป็นภาวะซึมเศร้าหลังเรียนจบนะทุกคนก็ เป็นกำลังใจให้คนที่อยู่ในเจนเดียวกับเรานะคะ ที่ต้องเผชิญกับความแบบอนาคตแบบเฮ้ยแบบเราอยากจะทำนู่นทำนี่ไปเที่ยวได้ใช้ชีวิตนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ใช้เราก็ต้องมาอยู่ในเรียนออนไลน์ทำงานออนไลน์อะไรเงี้ยซึ่งคือช่วงชีวิตหนึ่งมันผ่านไปแล้วอะเราอายุ 23 ครั้งเดียวได้ในชีวิตเดียวอะก็คือ สิ่งที่เราทำได้ก็คือพยายาม ทำใจ
นิ่งเลยห้ามหายใจเลยใช่ไหม
ไม่ มึงบอกเพื่อนว่าไม่ได้หมายถึงแมลงก็เลยไม่หยุด